รู้ไหม ถ้าแมวมองคุณแล้วค่อยๆ กระพริบตา นั่นคือคำว่า ไว้ใจ คุณเคยไหม แมวมองคุณนิ่งๆ แล้วค่อยๆ หลับตาลง พฤติกรรมนี้เรียกว่า SlowBlink การค่อยๆ หลับตา คือการบอกว่าฉันไม่คิดร้าย งานวิจัยพบว่า แมวตอบสนองต่อมนุษย์ที่กระพริบตาช้ากลับไป นี่คือภาษาของความไว้ใจในโลกของแมว ลองทำดู มองแมวเบาๆ แล้วกระพริบตาช้าๆ ถ้ามันกระพริบตากลับ นั่นแปลว่า คุณได้รับความไว้ใจแล้ว ความรักบางอย่างไม่ต้องมีเสียง ครั้งหน้า ถ้าแมวกระพริบตาช้าให้คุณ อย่าลืม กระพริบตากลับไป